สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะบัดนี้ น้องตั้งกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ น้องตั้งสวัสดีครับ เฮ็ดหยังก่อนน่ะ <laughs> ทำความสะอาด แปลนดีบ้านนี่ โอ้ เยี่ยม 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 แปลนดีขนาดเลยบัดนี้ นั่นเสียหญ้า <laughs> หญ้าออกเนาะ หญ้างามใด มันถืกกันปุ๋ยคุณแม่ มันงาม คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ผักใส่ โอ้ คักพุ่นแล้วนี่ ปัด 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 โอ้โห บักแตง อิหยังก็แม่เนี่ย คั่วกบเนาะพี่น้อง ใส่บักแข้ง โอ้ มันก็สุดยอดแล้วนี่ ใส่ผักใส่นำบ่นี่
ผักใส่นำ
ผักใส่เพิ่นพี่น้อง โอ้ย ผักใส่ก็งาม เจ้าเก็บไว้ไสนี่
เก็บอยู่สวน
อ้าว เพิ่นถางถิ่มแล้วบ่
บ่
ท่านถางท่านฮอดบ่
บ่ มันสิขึ้นกกกะทัน
โอ้ เหลียวบ่เห็นน่ะ ครับพี่น้อง เพิ่นคั่วกบเนาะ คุณแม่เพิ่นคั่วกบ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำคุณแม่นำน้องตั้งเด้อบัดนี้พุ่นน่ะ
นี่แม่ นี่แม่ กูดออกมาเลย ออกมาเลย
เพิ่นทำความสะอาดเฮือนเรียบร้อยเด้อพี่น้องพุ่น เฮือนเราสะอาดแล้วเด้อ บ่เดินพาเข้าไปเบิ่ง
เบิ่ง
โอ้
ออกไปเลย
ถูเรียบร้อยเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ สะอาดเรียบร้อยเลยบาดนี้ บ่ได้ ยังแต่แมงวันที่จัดการแมงวันบาดนี้ เอาแนวติดแนวกาวเนาะมาติดเนาะ แมงวันหลายมันมาจ่ออันบักม่วง ม่วงสุก แม่ไฟเจ้าคือมอดแท้
บ่ฟ้าวใส่หลาย
โอ้ ใส่ปลาร้า <laughs> ใส่เกลือแล้ว เกลือกับเกลือก้อน เพิ่นหัวขวัญเกลือเจ้า
เกลือก้อน กินเกลือก้อน
พี่น้องมันเกลือ มันเกลือแล้ว
เฮ็ดปลาแดกกับเกลือก้อน
ขูดใส่มันถืกน้ำตัวนี่ สิละลายเด้ มันถืกน้ำ มันสิบ่ได้
บ่ละลายง่ายนะ
บ่ มันสิบ่ได้ขูดให้ FC เบิ่งอะนะ <laughs> เกลือแล้วขูดก๊อกๆ เลยพี่น้อง ตักปลาร้า เอ้า มาใส่
เอาไว้แล้วบ่โทรศัพท์
ได้โทรศัพท์เล่นอยู่บ่ มันสิเสียได้อ เจ้าไปเด้อ ใส่ส่งถึงทางมันนั่น โอ้ย ใส่ส่งบ่ขาเดียวละ แม่
ปิ้น ปิ้น ปิ้น
ใส่เบิ่งดู
ใส่อีก ใส่ไหม
โอ้ ใส่ ใส่
ปิ้นให้
โอ้ ใส่ถึงว่า เดี๋ยวพอบ่เรียนเบิ่งดู <laughs> เอ้า จะฟ้าวไป เบิ่งส่งมันใส่ถึกอยู่บ่ สวัสดีครับลูก
เออ หนูนาไป
หนูเล่นอยู่นำหนูนาบ่
เออ
โอ้ คิวเล่นอยู่นำหนูนา หนูนาก็อยู่หั่นบ่ หนูนา หนูนาอยู่กับผู้ใด
ไปเรียน
ไปโรงเรียน เอามื้อนี้วันหยัง โอ้ วันจันทร์ไปโรงเรียนติ คิวไปโรงเรียนบ่นี่ ดึงส่งดีๆ ส่งดีๆ โอ้ย <laughs> อีพ่อเอ้ย บักโม่บักแตงไปพุ่นไปแล้ว ใส่ส่งเบี่ยง คุณแม่เพิ่นใส่ปลาร้าคือเก่า เพิ่นได้แนวกรองปลาร้าใหม่เด้พี่น้อง เพิ่นมีหูจับแล้ว ปลาร้าเจ้าหอมอีหลีเนาะแม่เนาะ หอมเตะดังตุ้ยๆ ใส่ตำบักหุ่งสิแซ่บบ่ โอ้ มื้อนี้บ่ให้พลาดเด้อมื้อนี้ <laughs> สิไปหาไว้มาแต่เว็นเดียว มื้อนี้ว่าสิทาตำซั่ว มื้อวานนี้บ่ได้ตำ บ่มีเวลา
ไปเบิ่งเห็ดซะก่อน
เออ
เห็ดปวกออกเขาบอก
เตี้ย โอ้ย เป็นตาไปนำแท้มัน
มา ก็จังว่าสิไป
โอ้ ผมไปนำเด้อ
ไป เอิ้นนำ จะข้าวนี่นะ
เออ ผมไปนำ
ไปดอนแล้วเข้านะ
น้องตั้งก็ไปนำกัน กินข้าวอิ่มแล้ว
มาจังตำซั่ว
พี่น้องเพิ่นยังไม่กินเนาะ เบิ่งน้องตั้งกับคุณแม่ไปนำเนาะ เบิ่งควบคู่กันไปนำ อ่าน่ะ คันเราได้เฮ็ดเบิ่งโลด บ่ธรรมดาเด้ คันเราเฮ็ด เราเฮ็ดแปลนเบิดเด้น่ะ คันเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดคักคือกันนั่นล่ะ บ่เด่นคือกัน คันได้เฮ็ดก็เฮ็ด คันบ่เฮ็ดบ่ก็นอนคือกัน <laughs> เออ เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนะ ผู้ชมหั่นล่ะ คันบ่แห้งอีหลีก็สิขุดหลุมฝังถิ่มพี่น้องมัน พุ้นล่ะ จะเอาลงไปพุ้นล่ะ ใต้พุ้น เออ ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บ่ต้องนั่นขุดก็ได้ เสียหญ้าออกเนาะ มันก็สิเป็นตานั่งหม่องเซา บัดนี้ปลูกกระต๊อบใส่นี่ก็ได้เด้ นอนเล่นก็ได้
แม่น
เออ เฮ็ดหม่องนอนเล่นใส่หญ้านี่ เอาหม่องนี้เนาะ เดินนี่เนาะ เดินต้นพร้าวก็ได้ วันนี้พ่อเด่นสิทำความสะอาดหม่องนี้บัดนี้ มื้อต่อไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดดอก มื้อต่อไปแล้ว มื้อนี้เมื่อยแล้ว มื้อต่อไปก็สิได้เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไป เออ ด่างนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่นี่ เดี๋ยวเอาไปล้อมรั้วล้อมหยังได้พี่น้อง ต่อกันเนาะ พ่อทองคำบ่ มีขี้ไก่เดือนพร้อม
แม่น
โอ้ แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์ มีขี้ไก่เดือนเนาะ
ปลูกงามเด้ คำนึง
เออ แม่เจ้าปลูกนี่ก็ได้นี่ บักพริกบักไฟนี่
โอ้ สับ ปลูกผักนี่แหละพ่อเด่น
เออ เฮ็ดปลูกนี่ล่ะ เสียออกดีๆ แล้วก็สับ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  เอาหาแนวมาล้อมไว้จักหน่อย บ่ล้อมก็บ่มีไก่ดอกหวะ
บ่ ตะเก่ามันงัวเขา เออ ว่ามันเหยียบ
เออ
ผมละเซาปลูกเลยหม่องนี้
เออ
งัวมันมากินเบิด
เออ มีทุนพ่อเด่นสิซื้อฮั้วมาให้เราอีก ซื้อมาฝังนี่มันตามไปหมดเลย นี่อันผู้ใดฝังซั่นนี่
ฮะ
ผู้ใดฝังนี่ฮั้ว เพิ่นคือบ่
ผมนี่แหละ
โอ้ ว่ามันเพิ่นซื้ออันฮั้วมาที่เพิ่น เพิ่นคือจังบ่อันซื้อมาให้มันเบิดซั่นดอก โอ้ เดี๋ยวอัน หัวรุ่นเด้อ หัวรุ่นเฮาซื้อเสามาใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ 10 เสาเนาะ ซื้อมาฝังนี่ <laughs> งัวเพิ่นปล่อยมาพี่น้อง เพิ่นเข้ามาทางนี้ละ
วันนี้ปล่อยบ่ได้แล้ว ล้อมทางใต้น่ะ
เออ ล้อมหมดแล้วบัดนี้ บัดนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งเฮือนคุณแม่นี่บ่ทันล้อม เดี๋ยวสิล้อมให้ล้อมหมดนะ ว่าเฮ็ดหยังไว้มันยังนะ งัวคนบ่อยู่ก็บ่ต้องขึ้นนำสวนเนาะ มันนี่คนบ่อยู่ขึ้นนำสวน ส่วนงัวเพิ่นปล่อยแล้ว มันเข้ามาอยู่นี่ เพิ่นบ่ปล่อยดอกอยู่นี่ เพราะว่ามันหน้าข้าวแล้ว คนเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาแล้ว
เฮ็ดข้าว
เออ บางช่วงหนึ่งเขาเจ้าปล่อย
นาเฮามันเป็นนาห
เออ นาพ่อเด่นนี่ นาอันพูดแม่จันลานี่ มันเป็นนาเหี้ย บัดนี้เพิ่นเอาควายมาเลี้ยง เพิ่นบ่มีหม่องเลี้ยง
อ้วนเนี่ยอ้วน
เออ เก็บไว้นะ แต่สมัยเฮือนเก่าพุ้นบ่ ฮะ แต่สมัยเฮือนเก่าบ่ เออ บัดนี้เอาเสาเฮือนลงอยู่ ลงแล้ว บัดนี้เจ้าสิอยู่ดีมีแฮงเด้แม่บัดนี้ เจ้าสิร่ำสิรวยเด้บัด ผมนี่ล่ะจะเฮ็ด
เขามาซื้อบ่ขายว่า โตเว้าว่าสิเฮ็ดคอกควาย
เออ เฮ็ดคอกแม่
แม่ก็ว่าบ่เฮ็ดคอกงัวก็เฮ็ดคอกไก่คอกหมู
เออ
แม่ก็เลยบ่ขาย เขาอยากได้ไปเฮ็ดเถียงนา นาปังหั้นนะ
เออ
แม่ก็
ไอ้เฮานี่ล่ะ เฮาจะได้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่
มันไปหายากได บ่ได้มีไดบัดนี้ ไม้ยูคามันก็บ่ได้ทนคือไม้จิกไม้ฮังได
เออ คันมันบ่มีอุปกรณ์แล้วมันเฮ็ดยากอีหยังตาย
อันนี้มันไม้จิกไม้ฮังหลายปีแล้ว ตั้งแต่เฮือนหลังเก่า ซื้อ ลุงหาพาไปซื้อนำเสี่ยวเพิ่น 18,000
ขนาดเจ้าบ่อัน ก็ตั้งว่าหลายปีเนาะ ขนาดเจ้าก้นหลุมฝังขี้ดินซื้อปลวกแฮงว่าซั่น ยังกินหน่อยๆ นึงเนาะ
อันนี้ ตั้งไว้ซื่อๆ นี่ แบบว่าถ้าเฮาเอานอนก็ย้านมันกินน่ะนะ ก็เลยให้เขามาตั้ง บักโทนนั่นแหละมาตั้งให้
บัดนี้พ่อเด่นอัน
ตั้งบักโทน
บัดนี้พ่อเด่นเฮ็ดอันเถียงนา เฮ็ดเล้าไก่ พ่อเด่นสิเทซีเมนต์โอบไว้ บ่ให้ปลวกเข้า
มันทนยังวะ
บ่ให้ปลวกเจาะได้นะ ปลวกก็เจาะอยู่เป็นบางต้น
เออ มันเจาะก็เจาะก็บ่เบิด มันบ่ค่อยเจาะ มันขิวเขาว่า
เออ มันขึ้นฮอดอัน คือเจ้าทั้งเทิงมันปลวก แต่ว่าเสามันกัดบ่ได้
มันขิวยังว่าเสา อัน แต่ว่าอันคือหันมันไม้ยาง มันก็มักหันแล้ว ไม้อันธรรมดา ไม้ธรรมดา จะไม้ยาง ไม้จิก อันนั้นธรรมดา อันนี้ไม้จิก ไม้ฮัง เออ เอาลงหาค่ะ
เจ้ารอให้มันอันนั้นเลยบ่แม่
รอ
รอให้มันนั่นฮ้อน เตี้ย เตี้ยอะไรแม่
เอาออกแล้วก็ใส่
ฟืนนี่ลุกดีขนาด
ไม้อันนั้น
เจ้าคือนั่งใกล้ เจ้าบ่ฮ้อนติ ปานนะ <laughs> นั่งใกล้ปานหน้าหนาวเว้ย โอ้ย หน่อไม้แม่ยายเสียดายแต่จะได้ถิ่มเด้อนั่น ผมหากินกับตำหุ่งอยู่บ้าน
อันนี้
เออ หน่อไม้ต้มแม่
บ่ได้อันเอา
ใส่ตู้เย็นไว้ไหม
ใส่ตู้เย็นไว้ กินหลายมันยังเป็นกระเพาะ
ผมบ่ได้กินโดนละ ผมอยากหลาย ผมพาบักคิวไปเอาเนาะ หมู่เฮาหาเห็ด หาหน่อไม้จักหน่อสองหน่อนะ ว่าสิบ่เอาหลายดอกไป มันถึงพอหลาย ว่าสิเอาจักหน่อสองหน่อ พอมาต้มกินแซ่บๆ เห็นไหม เอาแม่ เอานั่นใส่ด้วย โอ้ พระเอกน้อยผมขยันขนาดนี้มื้อนี้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เปลี่ยนหมดแล้ว พระเอกบ่ได้ <laughs> กองไว้ก็ได้ตั้ง บ่ต้องเอาใส่หมดก็ได้ มันสิบ่ไหม้ มันสิบ่ไหม้ เอาใส่ส่ำนั้นล่ะก่อน กองไว้ซะก่อน ให้มันแห้งซะก่อน ไฟมันสิมอด ให้มันอบอยู่หั่นแหละ ให้มันแห้ง แห้งแล้วมันก็สิไหม้แล้วบัดนี้ โอ้ ได้แซ่บบ่พี่น้องพุ้นน่ะ อ๋อ โตของมักประเด็นเลยนี่ ปัดโต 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 เนี่ย แซ่บมัก แซ่บขนาดนี้นี่พี่น้อง ผักใส่ขี้นกนี่เนาะแม่ แม่นผักใส่ขี้นกบ่แม่
เพิ่นอยู่ในฮูเด้นี่ กบนี่
เออ
เพิ่นพวมสิเปิดรอฝน ฝนก็บ่ตกใส่เพิ่น
เออ
เห็นแต่ตาก็บ่
จังใดก็เหลียวเห็นในฮู
โอ้ย เห็นฮูเกี้ยงๆ ก็
เจ้าคือกล้า
แยงเบิ่งกันเลย
โอ้ เจ้าคือกล้าจก
แยงเบิ่ง แยงเบิ่งมันก็เห็นตีนมันแหละเนาะ ลายของ
โอ้
ตีนแหว่ๆ เพิ่นพวมสิหยางออกมา
เจ้าไปกับน้องตั้งหรือไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
ป๊าดโธ่ พี่น้องงึดบ่ ประเด็นงึดเด้ แล้วไปเอากบได้ ประเด็นย่างเบิดมื้อคืนก็บ่ได้
มันอันนั้น
โอ้ แต่แซ่บเนาะแม่เนาะ จ้ำน้ำมันซื่อก็แซ่บอยู่
โอ้ ตัวเดียวนึงเด้เนี่ย
ตัวเดียวมันได้เต็มเก็บเต็มหม้อแล้วพี่น้อง ได้หลากหลาย
มันอันนั้น มันตัวใหญ่ มัน
ใส่เบิดซุอย่างแล้วบ่นี่
ใส่เบิดแล้ว
โอ้ มันจะสิปรุงมันบ่
แม่น สิเอาผักของเบิดใส่
โอ้ ผัก มันจะผักของใส่จักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ มันจะแซ่บบ่พี่น้องพุ้นน่ะ ฟดลวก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 แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำคุณแม่กับน้องตั้งบาดนี้ กินข้าวเช้า ฟดลวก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 แล้ว คุณแม่เพิ่นได้ใส่บ่ เพิ่นไปเอาผักชีรส ผงชูรสใส่ก่อนเด้ เอาอย่างนั้น มาเอาค่าเสียหญ้า <laughs> ค่าเสียหญ้าได้เลยเด้อ เป็นค่าเสียหญ้า นะ คุณแม่ ค่าเก็บผัก
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ ขอให้เพิ่นได้ซื้อผงชูรสน้ำปลานะพี่น้อง คันบ่มีเพิ่นได้เพิ่นก็สิซื้อให้อยู่ดอก สิได้ซื้อข้าวให้ลาวอีก
ประเด็นนั้น น้ำแกงมันเบิดแล้วประเด็น
มีอยู่เด้อล่ะ ไปเอาไหม
ครับ
ว่าไปกินข้าวพุ้นเด้อ
เออ สิโจมไปกินพุ้นล่ะ
เออ
เรียบร้อยแล้วนะ สิเอาน้ำมาใส่
เดี๋ยวมื้อนี้พาไปซื้อข้าว ข้าวอยู่หมดแล้ว
เอาใส่อีกอยู่บ่น้ำ
ฮะ
ใส่อยู่บ่น้ำ
พอแล้วแม่ จ้ำซ้ำนี่แหละ
มันบ่แซ่บ
คือว่าใส่หลายมันบ่แซ่บ เออ ดีละ สุดยอดเลย
เรียบร้อย
ครับ พี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็สิจบซ้ำนี่เด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ น้องตั้งมาสวัสดีนะ สวัสดีครับ จะพ้อคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ น้องตั้งเพิ่นนั่นอยู่ในห้องน้ำอยู่เนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกับคุณแม่กับน้องตั้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ